เจริญสมถะและวิปัสสนาย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผลที่กำหนดไว้เท่าใดที่บุคคลพึงบรรลุด้วยญาณของพระเสขะ ด้วยวิชาของพระเสขะ ผลนั้นทั้งหมดข้าพระองค์ได้บรรลุแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปแก่ข้าพระองค์เถิด วัชชะ ถ้าเช่นนั้นเธอจงเจริญธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาให้ยิ่งขึ้นไปเถิด วัชชะ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนานี้ เมื่อเธอเจริญให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว จักเป็นไปเพื่อแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการ คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดดุจไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดังนี้ ในอิทธิวิธีนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่า เราพึงฟังเสียงทั้งสองคือเสียงทิพย์และเสียงของมนุษย์ ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ดังนี้ ในทิพยโสตธาตุนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้ จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วย คือจิตมีราคะพึงรู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะพึงรู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะพึงรู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะพึงรู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะพึงรู้ว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะ พึงรู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่พึงรู้ว่าจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านพึงรู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตถึงซึ่งคุณอันใหญ่ หรือจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่พึงรู้ว่าจิตไม่ถึงซึ่งคุณอันใหญ่ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าพึงรู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตเป็นสมาธิ หรือจิตไม่เป็นสมาธิพึงรู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตไม่หลุดพ้นพึงรู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดังนี้ ในเจโตปริยญาณนั้นๆนั่นแหละเธอก็จักถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง สิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีโคดอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีโคดอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ในบุพเพนิวาสานุสติญาณนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้ จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีต มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ในจุตูปปาตญาณนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้ จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ วัชชะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ดังนี้ ในอาสวัคยญาณนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จักถึงความสามารถทำได้ จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่